สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันจันทร์ที่ 12 กันยายนนะครับวันนี้ตลาดปรับตัวลดลงต่อนะครับแต่ว่าของเราคงลงไม่เยอะเท่ากับต่างประเทศนะฮะ ส่วน ตลาดเราปิดไปที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับปิดไป 1,445 ครับลบไป 10 จุดนะฮะปริมาณการซื้อขาย 64,000 ล้านบาทต่างชาติซื้อสุทธิแต่ว่าซื้อเริ่มแผ่วลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็วันนี้ต้องระวังต่างชาติอาจจะกลับมาขายสุทธินะฮะเนื่องจากว่าบาทกลับทิศมา อ่อนค่าขึ้นบาทเราเช้านี้ 34.83 นะครับต่างชาติซื้อไปในวันศุกร์ 400 ล้านนะครับสถาบันก็ซื้อประมาณ 400 ล้านก็เรียกว่าซื้อคืนเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ตลาดลงมากว่า100กว่าจุดนะฮะเมื่อ 10 วันที่ผ่านมานะครับส่วนตลาดหุ้นทั่วโลกครับเนื่องจากประธานเฟดสาขาบอสตันนะฮะอันนี้ก็มาเตือนว่าการที่เฟดจะ อยู่ใน ปรับดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำๆนานๆเนี่ยไม่เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจนะฮะก็เลยทำให้เฟด Fund Futures ซึ่งมองการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในวันที่ 21 กันยายนเพิ่มขึ้นนะฮะโอกาสเพิ่มขึ้นจาก 21 22% เป็น 30% นะครับส่งผลให้ US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะฮะแล้วก็ตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็ลงในวันเดียวก็มากสุดในหลังจาก Brexit นะฮะคือลงไปถึง 2% ลบไป 394 นะครับ อยู่ที่ 88,085 นะฮะ ช่วงนี้จะสังเกตเห็นว่าพอมีข่าวนิดหนึ่งตลาดหุ้นดาวโจนส์ก็ตกแรงนะครับอันนี้เป็นเพราะว่า ดัชนีของแต่ละหุ้นแต่ละประเทศเนี่ยอยู่ในโซนที่เรียกว่า PE แพงหมดนะฮะพอแพงหมดนักลงทุนกังวลอยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับความแพงของตลาดเวลามีอะไรมากระทบนิดเดียวมันก็เลยลงเยอะนะครับแล้วก็ วันนี้มีตลาดเอเชียมีบางตลาดปิดตลาดนะครับเนื่องจากว่าเป็นวัน สำคัญทางศาสนานะฮะ ประเทศที่ปิดไปก็จะมีพวก ฟิลิปปินส์อินโดนะครับเป็นวันฮารีลายอนะฮะก็ ประเทศที่ปิดไปก็มีสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะครับส่วนประเทศที่เปิดส่วนใหญ่ก็เปิดกระโดดลงหมดนะฮะ ลงมาประมาณเปิดลงทันทีประมาณ 1-2% นะครับก็แล้วแต่ว่าประเทศไหนขึ้นมาเยอะก็จะเปิดลงมากหน่อยนะครับสำหรับของเราวันนี้ก็คงปรับตัวลดลงต่อนะครับมองตลาดหุ้นรอบนี้น่าจะต่ำลงไปอีกประมาณ 2 เดือนนะฮะผมมองต่ำสุดประมาณ 1,350 นะครับประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงจะต่ำสุดนะครับส่วนจุดที่จะมีการเด้งกลับชั่วคราวเนี่ยจะมี 2 จุดฮะ ประมาณ 1,420 กับ 1,390 นะฮะที่จะมีการเขาเรียกว่า technical rebound ทาง Technical Rebound ทางเทคนิคนะฮะแล้วการ rebound ก็อาจจะอยู่ประมาณสัก 40 จุดหรือ 50 จุด อันนี้แล้วแต่ว่า rebound จุดไหนนะครับถ้า rebound แถว 1420 1430 ก็ประมาณสัก 40 จุด จากจุด rebound จากจุดต่ำสุดนะฮะการ rebound น่าจะอยู่ประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ หลังจากนั้นก็ลงต่อนะครับคือเพราะนั้นตลาดหุ้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง ลงมาแรง rebound 1-2 อาทิตย์ลงต่อ rebound แล้วก็ลงต่อจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งจนกระทั่งเริ่ม sideway ออกด้านข้างนะฮะกว่าจะถึงจุดนั้นก็ประมาณเดือนพฤศจิกายนครับนะฮะแล้วก็ ส่วนช่วงนี้ยังมีปัจจัยบวกในเรื่องของการทบทวน FTSE All นะฮะ All World นะครับซึ่งอันนี้ก็มีผลทำให้ เงินทุนเนี่ยผมคิดว่าหุ้นบางตัวที่อยู่ใน FTSE All World ที่เพิ่มหนักก็ดีเลย จะยังไม่ตกแรงนะครับ จะยังมีแรงซื้อเข้ามา แล้วก็ช่วงนี้ US ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นตลาดหุ้นทั่วโลกตกนะครับส่งผลให้ราคาน้ำมันก็ลงด้วยนะครับน้ำมันก็ไปไม่รอดนะครับ WTI ลงจาก 47 มา 45 ลงไปเกือบ 2 เหรียญนะฮะนะครับรอบนี้ WTI น่าจะลงมาทดสอบ 43 แล้วก็ 40 นะครับเพราะนั้นวันนี้ก็จะมีแรงขายปตทปตทสผแล้วครับนะครับก็จะถ่วงดัชนีให้ปรับตัวลดลงด้วยเพราะนั้น เปิดมาดัชนีน่าจะลงทันทีประมาณ 10 จุดนะฮะก็เลยมองแนวรับประมาณ1430 1420 นะครับแล้วก็คิดว่าการดิดกลับยังยากนะครับในช่วงนี้ผมคิดว่าถ้าจะดิดกลับมาดูดาวโจนส์ก่อน ดาวโจนส์ปิดไป 18,000 นะฮะลบไป 394รอบนี้ผมคิดว่าใน 2 อาทิตย์นี้เนี่ยดาวโจนส์น่าจะลงอีกประมาณ 500 หรือ 1,000 จุดนะครับคือลงมาแถว 17,500 หรือไม่ก็ 17,000 ถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นยังเป็นปัจจัยลบนะฮะ วันนี้มันเหมือนกับเร็วไปที่จะเข้าไปซื้อสวนดาวโจนส์นะครับแต่ว่าถ้าคนเล่นเล่นเก็งกำไรเนี่ยวันนี้น่าเล่นนะครับหมายความว่า ลงมา Open Long Futures ขึ้นไป short อย่างเงี้ยได้นะครับส่วนตัวหุ้นรายตัวเนี่ยผมว่าเล่นยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าดูหุ้นหลายตัวแล้วลงมาแล้ว oversold แล้วเวลาเด้งมันไม่เคยเด้ง นะครับยกตัวอย่างพวก TISCO ITD ที่ลงมาหนักๆนะฮะลงมาแบบเกือบ new low ในรอบเป็นหลายปีเลยอะไรทำนองนี้นะฮะ TISCO ITD Advance True นะครับคือผมดูอาการแล้วดงแล้วเอ๊ะทำไมเด้งน้อยเป็นเพราะว่าตลาดยังไม่เด้งเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> หุ้นที่ลงมาเยอะอาจจะใช้ลักษณะ ทยอยซื้อแบบไม่รีบนะฮะทยอยซื้อเพื่อรอการเด้งนะครับรอการเด้งแต่ถ้าคนเล่นที่เล่นเล่นพวก derivative ก็พอเล่นได้นะฮะอาจจะดู S50 ที่เป็น call derivative call อันนั้นก็เล่นได้นะครับหรือเล่น futures ก็ได้ลงมาแรง open long ไว้ขึ้นไปปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเล่นได้ถูกทางต้องรอ rebound แล้ว open short นะครับแต่เนื่องจากช่วงนี้ตลาดลงมาแล้ว100กว่าจุดมันก็ เหมือนกับ ต่ำมากแล้วยังรอ rebound ก็ไม่ rebound สักทีนะฮะเพราะว่า rebound จะ open short เอ๊ะแล้วทำไงอ่ะอยากจะเล่นอยากจะก็เล่น open long แล้วก็ เรียกว่าเล่น gap ในระหว่างวันนะครับลงมาแรง open long ขึ้นไปปิดเลยนะครับเล่นเล่นเป็นทำนองนี้ไปนะฮะ วันนี้แนวรับก็1แนวต้านยังไม่ต้องคุยแล้วกันวันนี้เพียงแต่ว่าตกมากหรือตกน้อยนะฮะแนวรับก็1430 1420 -15 -25 เป็นแนวรับนะครับสำหรับตัวฟิวเจอร์ วันนี้บาทเช้าเรา 34.84 นะครับก็คิดว่าบาทจะอ่อนไป 35 ถึง 35.25 ไม่ดีฮะผมคิดว่าต่างชาติอาจจะกลับทิศมาขายหุ้นนะครับส่วน SET 50 ปิดไป 921 ครับวันนี้แนวรับ 1912 906 นะฮะส่วนแนวต้าน 924 930 นะฮะ แล้วก็ทองคำก็ปรับลงทองคำยังแนะนำซื้อฮะทองคำผมมองว่าไม่เป็นไรนะครับทองคำลงมายังไม่ถึงแนวรับครับแนวรับ 1,320 ทองคำก็ 1,329 ลบไป 8 เหรียญนะฮะแต่ทองคำไทยลบน้อยเพราะว่า บาทเราแข็งบาทเรากลับทิศมาอ่อนค่าทองคำลบไป100 บาทอยู่ที่ 22,000 นะครับทองคำลงมาแนะนำทยอย open long ครับไม่เป็นไรนะฮะส่วนหุ้นแนะนำ ทยอยซื้อได้แต่ว่าต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆกว่าจะ rebound เนี่ยผมคิดว่าต้องเป็นสักวันพฤหัสวันศุกร์ถึงจะ rebound ได้นะครับช่วงนี้ผมคิดว่า rebound ก็เกิดขึ้นในระหว่างวันเท่านั้นนะฮะสวัสดีครับสวัสดี